สวัสดีครับ ผมไอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา 3-4 ปี แต่ว่ารักษามาได้หลายปีแล้ว อาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับผม ก็ต้องบอกว่าเก๊กฮวยเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยทำคลิปเก๊กฮวยไปแล้ว กินได้ทั้งร้อนทั้งเย็นเลย แต่ว่า <laughs> ต้องบอกก่อนว่าแหล่งอ้างอิงเนี่ย เมื่อก่อนนะมันมีแหล่งอ้างอิงที่แบบเว็บต่างประเทศอ่ะเขาก็บอกว่าเก๊กฮวยเนี่ยคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะกินได้ แต่เว็บเนี่ยมันปลิวไปแล้วนะครับผม จริงๆแล้วเว็บนี้เป็นแหล่งข้อมูลของกรดไหลย้อนที่ผมชอบมากเลยนะผม เพราะว่าเขามีอาหารอ่ะแยกหมวดหมู่เลยว่า แบบอาหารทะเลอาหารไก่ปลาอะไรแบบชนิดไหนที่กินได้กินไม่ได้ คือเว็บพวกนี้เนี่ยผมก็มักจะทิ้งไว้ตรงช่องคำอธิบายของผมทุกคลิปเลยนะครับผม แต่ปัจจุบันเนี่ยเว็บนี้มันปลิวไปแล้วนะครับ และผมก็ไม่สามารถไปหาแหล่งอ้างอิงอื่นได้เลยที่เป็นเว็บต่างประเทศที่พูดถึงเก๊กฮวยนะครับผม คือผมก็ค่อนข้างแปลกใจนะว่าเฮ้ย เว็บต่างประเทศอ่ะ คือต่างประเทศเขากินเก๊กฮวยกันด้วยเหรอ และก็มันเป็นเว็บที่บอกว่าเก๊กฮวยเนี่ย กับกรดไหลย้อนอ่ะเขียน คือปกติอ่ะอาหารยากนะที่แบบที่เขาจะเขียนเรื่องเก๊กฮวยกับกรดไหลย้อนอ่ะ แต่เว็บเนี่ยเขาพูดถึงเก๊กฮวยด้วย แต่เว็บนี้ดันปลิวไปแล้วนะครับผม แต่ผมต้องบอกว่าเก๊กฮวยอ่ะบอกเลยเก๊กฮวยคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะกินได้ครับผม คือมันมีค่า pH อ่ะค่า pH คืออะไร ค่า pH คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลว ถ้าค่า pH นั้นต่ำกว่า 7 แสดงว่าน้ำอาหารหรือว่าของเหลวชนิดเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับ แต่ว่าค่า pH ของเก๊กฮวยเนี่ยจะอยู่ที่ 6.50 นะครับ มันต่ำกว่า 7 มันมีกรดใช่ แต่ว่าหลังจากที่ผมหาข้อมูลมาค่อนข้างเยอะนะ 5 6 7 เนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ที่คนเป็นกรดไหลย้อนกินได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเลย ดังนั้นเก๊กฮวยกินได้อยู่แล้วครับผม แต่เก๊กฮวยมันก็มีหลายสูตรเนาะ บางเจ้าบางสูตรก็ใส่น้ำตาลเยอะ ใส่น้ำเชื่อมเยอะ เราก็ซื้อแบบผงซื้อแบบชงเองก็ได้ครับผม ปลอดภัยแน่นอน สรุปก็คือเก๊กฮวยเนี่ยกินได้นะครับผม แต่ผมต้องบอกว่าถ้าหากจะหาแหล่งอ้างอิงเนี่ยผมหาไม่เจอนะครับผม เพราะว่าเว็บมันปลิวไปแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ผมนำคลิปเกี่ยวกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลย ก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ